เดี๋ยวจะได้เตรียมตัวไปของเสร็จหรือยังล่ะลูก ดู
อุ้ยมาแล้วค่ะ
หืม เออดีมากเรียบร้อยดีทุกอย่างเลยใช่ไหมนี่งั้นพวกเธอเอาไปขึ้นรถเลยนะแล้วเดี๋ยวมีอีกกี่ตะกร้าเนี่ยเอาขึ้นไปให้หมดเลยอย่าให้ขาดตกบกพร่องล่ะนะขนไปให้หมดนะจ๊ะ
ยังไม่พอ
เออเออเออ
แค่นี้ยังไม่พอ
อืมคุณแม่คะ
อะไรลูก
เราเอาไปมากเกินไปหรือเปล่าคะเนี่ย
โธ่เอ้ยลูกแม่ว่าเนี่ยยังน้อยไปด้วยซ้ำนะเพราะว่าบ้านนู้นเขาอยู่กันหลายคนแม่กลัวว่าจะไม่พอ
คุณแม่ครับ คือ วัดไม่อยากไปครับ
อ้าว
อ้าว ตาวัดอย่าบอกนะว่าเกิดกลัวขึ้นมาฮะ
อืมอืมนั่นน่ะสินี่ลูกวัดไม่เอานะลูกยังไงไงวัดต้องไปนะคะลูกนะคะลูกนะ
นั่นสิ ตาวัดไม่ต้องกลัวมีคุณแม่แล้วก็พี่ไปเป็นเพื่อน
เออ ไม่เห็นจะต้องกลัวอะไรเลยมีพี่เขาไปทั้งคนเหรอวัดฮะนะ
ใช่เลยค่ะคุณพ่อค่ะไอเราเนี่ยมันลูกผู้ชายอกสามศอกมันแมนไปเลยจะไปกลัวทำไมฮะ
วัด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 นี่เมื่อสมัยพ่อจีบกับแม่เขาก็เป็นอย่างนี้แรกๆมันก็ตื่นเต้นอย่างนี้แหละแต่พอต่อๆไปมันก็ชินเอง
แม่
คุณพ่อครับ แต่นี่ ผมไม่ใช่จะไปจีบเขาซะหน่อยอ่ะ
อ้าว ลูกวัด ไม่เอานะคะลูกขาลูกอย่าพูดอย่างนี้นะคะท่องจำไว้ในใจเลยนะลูกเราจะไปจีบผู้หญิง จะไปจีบผู้หญิงจะไปจีบหนูวุ้นเส้นใช่ไหมคะลูกเราจะต้องไปจีบผู้หญิงอืม
เห็นไหมได้ยินพี่บอกว่าจีบหญิง
โหเจ๊วุ้นไม่ตกใจเลยเหรอ
อืม เจ๊ว่านะ ปกติยังน่ากลัวกว่าอีก
อ้าว
อ๋อซะงั้นน่ะ เจ๊วุ้นเป็นอะไรไปเนี่ย
อืมนั่นน่ะสิเจ๊วุ้นมีเรื่องอะไรกุ้มใจหรือเปล่า
เออ
บอกให้จับแล้วก็ดงได้นะ
ใช่ มีอะไรอะบอกพวกเราสามคนได้นะแก
ถึงเจ๊บอกไปนะ ก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดีบอกกันมา
ทำไมอะเจ๊
วันนี้ มาม่าบอกให้เจ๊อะต้อนรับคนที่เจ๊ไม่อยากเจอหน้ามากที่สุดอะ คิดแล้วก็ ฮี
เอางี้ดีกว่าเจ๊ถ้าเจ๊ไม่อยากเจอนะ ให้พวกเราสามคนไปจัดการเลยก็ได้ไปสอยมันเลยว่าไปลุมมันเลยใช่
เอาแบบว่าสอยล่วงเลยเจ๊
พอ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  ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกทำขนาดนั้นน่ะมาม้าเราก็ ขายที่หน้าเขาแย่ดิ
เออนั่นสิ
ถ้างั้นโด้งคิดออกแล้วเรามาคิดแผนกันดีกว่า
อะไรโน่
มานะ
โอ้ได้เลย
เฮ้ยมาแล้วเทเลย อ่า ไอ้ไอ้ไปเลย
ถึงแล้วตะวัดถึงแล้วยายลิมอ่าลูกเตรียมของมาลง
คุณผู้หญิงครับเชิญครับครับ
โอ้ยขอบขอบใจมากนะจ๊ะอ่ะลูกลิมลงมาลูก
ผู้ชายครับ ครับผมเฮียครับเชิญครับ
อายายลิมลงมาลูกมาเออเออเออถือดีๆอย่าให้ขนมหกแหม
ครับผมนี่นะครับมากันสามคนคันเดียว
เออรับขนม
ถ้ามากันสามคัน
นี่นี่ให้ก็ถือไปเลยลูก
จับเปลืองน้ำมันครับผมก็นายช่วยถือครับ ครับผมขอบคุณมากครับเชิญด้านในเลยครับ
จ้าจ้าขอบใจจ้า
คุณผู้หญิงครับนะครับ อากาศอาจจะร้อนไปหน่อยนะครับตอนกลางวัน
ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรจ้า
ครับผม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อาหมายหัว
อุ้ย
เออ อาเหมยหัว นี่เจ๊สั่งกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าเวลาเอาน้ำมารับแขกเนี่ยให้เป็นน้ำชากาแฟหรือว่าเป็นน้ำหวานทำไมเอาน้ำเปล่ามารับแขกใช่ไหมล่ะอย่างเงี้ย
เอ้าอีหยังอีกกับคุณนายเคยบอกว่าเวลาแขกเข้ามาเนี่ยให้เอาน้ำเปล่ามาเสิร์ฟมันจังสิได้บ่เปียง แล้วอีหยังนี่ว่ากลับไปกลับมาเนี่ยคอยงงได้นี่พอแขกมาแล้วถ้าเป็นนายใหญ่ใจโตจังไหนนี่เจ้าสิให้เพิ่นกินบ่ในน้ำเปล่านี่เหรอจะได้โยงกลับ
วาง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 น้ำเปล่าก็น้ำเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ
คอยงงได้นี่ว่ากลับไปกลับมาเสร็จหลังว่ามันเป็นข่วมนะ
ไม่เป็นไรค่ะสองขาไม่เป็นไร
อ๋อเอาอย่างนี้ค่ะคุณพี่ฮะคุณพี่สมองฮะอะไรเหมือนหัวเนี่ยฮะโอ้โหเป็นคงทำงานลีมากนะคะแต่ว่าเสียอย่างเดียวค่ะชอบอิงกับละครค่ะละครน้ำเน่าดูแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากไล่ออกอะค่ะมันทำงานลีลีนะเฮียนะนะนะ พูดเดี๋ยวก่อนค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องขอประทานโทษก่อนค่ะที่เมื่อสักครู่นี้ฮะเกิดเหตุการณ์ไม่สะดวกในการมาเยี่ยมเนี่ยค่ะนะฮะคุณพี่ฮะ
มันคงเป็นเหตุบังเอิญนะสองสาวว่าหวังกล่องคงมีใครทำแฟบหกไว้แล้วพอมาอีกวังหนึ่งก็มีคงทำน้ำหกไว้มันก็รวมเป็นน้ำแฟบมันก็ลึ่งๆอ่ะเป็นอูบักดีเหตุนะคุณสาลิมนะคง
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอจริงไหมคะน้องสอง
อ๋อ จริงค่ะ จริงค่ะคุณพี่จริงๆค่ะ
น่ารักนะคะเด็ก
คุณพี่เห็นด้วยเหรอฮะ ชอบรับแขกค่ะแต่ว่านี้จะให้ทำกลางบ้านเลยไม่ให้ออกมาโอ้คุณเดี๋ยวของฮะเมื่อตะกี้เมื่อตะกี้บอกว่า
คือ
คุณวัชราอีหกล้มเหรอฮะ
ใช่ค่ะตะวัด
แต่แล้ว ตรงไหนเปล่าฮะ
ลื่นไปกองกับพื้นเลยนะคะแล้วก็เนื้อตัวเลยเลอะเทอะหมดเลยค่ะน้องสอง
เลอะหมดเลยแต่ก็เจ็บหรือเปล่าฮะ
ไม่เจ็บหรอกครับเลอะอย่างเดียวครับ
โอ้ ค่อยยังชั่วหรอ วุ้งแซก หัวเราะอะไรฮะ เสียมารยาทรู้ไหมทำแบบนี้มันไม่ลี
ไม่เป็นไรหรอกค่ะไม่เป็นไร
เพียงเหล็กอะค่ะพอเห็นอะไรก็ขำขำขำหัวเราะใหญ่เลย
พี่ยังขำเลยค่ะ
น้องก็ขำแต่มันไม่ไล่ฮะ
ขำแหละ
ไม่ไล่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 มันเป็นน้ำแฟบใช่ไหมเพราะฉะนั้นอาวงหรือผักหัวฉลานะไปล้างเนื้อล้างตัวในห้องน้ำให้สะอาดเดี๋ยวทิ้งเอาไว้แล้วมึงจะคังฮะอาคุณพี่ฮะพาพาไปเร็วๆ
ไปลูกตา
เชิญค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะตาบัก
ไปลูก
ตายแล้วเรียบร้อยน่ารักมากเลยค่ะ
น่ารักไหมคะน้องสอง เนี่ย ลูก
ไม่ต้องล้างทั้งตัวนะ
ลูกของพี่เนี่ยนะคะ อย่างนี้ทุกคนเลยล่ะค่ะเรียบร้อยอย่างกับผ้าพับไว้เลยค่ะ
หนูสลิมที่นั่งแบบอู้แต่แล้วน่ารักจริงๆเลย
ผมไม่โกรธน้องคุณหรอกนะครับ
แล้วรู้ได้ไงเป็นน้องฉันอะ
ผมเห็นหลังน้องคุณไวๆตั้งแต่ขับรถเข้ามาแล้วล่ะครับ
เหรอ ก็ดีนายจะได้ไม่กล้ามาที่บ้านนี้อีก เพราะถ้าเกิดนายมาเนี่ยนะ น้องฉันอะต้องเล่นงานนายแสบกว่านี้แน่ๆ
เด็กๆครับ
ก็ดี
เคยมีครั้งหนึ่ง ใครคนหนึ่ง
ขอบคุณค่ะน้องหมอ
น้องหมอ
น้องสอง
เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะขอบคุณ ไม่ ไม่ไม่เรื่องค่ะนี่เห็นไหมคะ
อ๋อค่ะค่ะ
เห็นไหมคะ
สอง
ไม่เรื่องเลยค่ะเห็นไหมคะ ไม่เรื่องค่ะเดินได้ปลอดภัยเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องสองค่ะ อุ้ย ตะวัด
ฮะ
รถลูก ฮะ คุณปู
โอ้โอ้โอ้ใช่แล้วค่ะสงสัยลกมังร้องค่ะลกมังร้องก็ต้องปะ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 แป้งใช่ไหมคะจะได้แยงนะเฮียนะ
แล้วก็ทำให้สวยขึ้นด้วยเห็นไหมมีลวกลาย
ใช่แล้วค่ะ
คุณแม่คะหนูว่ารีบกลับกันเถอะค่ะ เจอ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 ลินโอเคเออ น้องสองจ๋า พี่กลับก่อนนะจ๊ะเฮียดิฉันกลับก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ
ไปเยลินไปลูกไประวังนะลูกระวังจ้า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 
ค่ะ
ไปลินขึ้นรถลูก เออ อ่ะ